โอเคก็วันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการใช้แอป Termux ใหม่นะครับ คนที่เพิ่งโหลดมาแล้วก็เหมือนว่า มันใช้คำสั่งเก่าไม่ได้นะครับ ต้องเริ่มคำสั่งใหม่หมดนะครับ เหมือนว่าทุกคนโหลดมาแล้วแอปมันไม่ขึ้นให้การอนุญาตเลยเรากดเข้าไปที่ในการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็มาแอป Termux นะครับ แล้วก็มาที่การอนุญาตนะครับ ให้ทุกคนกดอนุญาตพื้นที่เข้าเก็บข้อมูลไปก่อนของเรานะครับ จากนั้นเราก็เข้าแอป Termux เลยครับ อันนี้ผมได้ใช้ไปแป๊บนึงละ ขั้นตอนแรกเลยทุกคนเข้าถึง Copy ตรงนี้มาก่อนเลยนะครับ หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ อันที่หนึ่งเลยครับ ข้อความนี้ครับ pkg upgrade ครับ อย่างเดียวนะ pkg upgrade เสร็จแล้วก็มาตรงที่นี้ครับ pkg install root repo นะครับ แล้วก็มาอันที่สอง pkg install unstable repo นะครับ pkg install เรียงเลยครับสามอันติดติดทีละอย่างทีละอย่าง เอ็กซ์ สิบเอ็ด อันนี้ผมมาตามถึงอันไหนแล้ววะ ลืมเหมือนกัน อันสองอันสอง วางครับ pkg install unstable ลงเยอะครับไป copy ข้อความต่อไปครับ เลื่อนยาว ผลของการที่เขียนพิมพ์นะครับ ต่อสายชาร์จแป๊บ เฮ้ย ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วน่ะ ลำบากเหลือเกิน copy มาครับ แล้วก็กดวาง เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่สมบูรณ์นะครับผมโอเคครับ แล้วก็ที่เหลือพิมพ์ตามผมนะครับ pkg i n s t a l l pkg install ขีดก่อนนะครับ y ไปครับ y เท่ากับยี่สิบนะครับผม ดูไม่ค่อยสบายนะครับ pkg install s i n s i n s c a l l pkg install แล้วก็ไอ้นี่กูก็ลืม Python นะครับ y ครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่เสียงประกอบอะไรเลยนะครับ คลิปก่อนโดนโดนด่าเยอะมาก ใส่เพลงแล้วก็ไม่มีคำพูดแล้วมันสอนไม่ได้ยินนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตอนที่มันจะมันเสร็จแล้วครับผม อ่าไม่ต้องปิดไลฟ์เสร็จ แล้วก็ตามมาด้วยขั้นตอนที่ pkg install นะครับ install Python สอง นะครับ โอเคครับ นี่ครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกๆเลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นแค่โหลดแล้วมันเสร็จแล้วเราจะไปใช้สคริปต์ของคนไหนก็ตามนั้นเลยครับ ใช้ตามคลิปของคนอื่นเลยนะ สคริปต์เหมือนเราเอาเราจะมาคิดโกนใช่ไหม ขีด C L O N E แล้วก็ตามด้วยสคริปต์ของคนนั้น แล้วก็ตามตามขั้นตอนของสคริปต์ไปเลยครับคำสั่ง โอเคครับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ